สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุทุกคน มาเด้อ มากินตำอันปูปลาร้า ตำไทยปูปลาร้าจ้าพี่น้อง นี่ตำไทยปูปลาร้า กินนำยายแก้วเด้อ จวดๆ นำกันเด้อจ้า ก็จะเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเนี่ย ข่อยกิน กินอย่างนี้แหละจ้ะ มัน เอ๊ะ เฮ้ย อีหยังวะ ไล่บ่ไปพี่น้องเอ้ย ข่อยงึดหลาย นี่เด้อพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ มาเด้อจ้า ตำไทยปูปลาร้าจ้า ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นยั่วๆ เลยจ้าพี่น้อง ข้าวปุ้นยั่วๆ เลย แซ่บๆ ผักก็มีอันแค่นี้แหละพี่น้อง ผักก็มีแค่กะหล่ำปีจั่งซี้แหละ เช้ากิน เด็กกินไข่ตุ๋นไป มันบ่กิน เบิ่งไข่ตุ๋น มันบ่กินจ้ะพี่น้อง เออ กินยากเด็กเนี่ย กินนอกจากไก่ทอด ไก่ทอด ไก่ย่างทอดอะไรอย่างเงี้ย กินอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อจ้าเนี่ย แซ่บอยู่ แต่หากหวาน ลืมบอกว่ามันต้องใส่หวานเยอะ แก่หวานนะพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันจ้าจ้า จ้าจ้า <laughs> กินนำกันจ้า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  ตำไทยปูปลาร้า ข่อยลืมบอกให้เพิ่นบ่ต้องใส่หวาน เพิ่นใส่หวานโพด บ่ได้ ยายแก้วบ่ได้ตำเองดอกพี่น้อง ให้เพิ่นตำให้ ถั่วแระญี่ปุ่นข่อยอยู่ได้ สิเอาถั่วแระญี่ปุ่นใส่ไว้ตรงนี้ด้วย มันได้กันเผ็ดไง ถั่วแระญี่ปุ่นข่อยซื้อมาจากอันเซเว่น เซเว่นอีเลฟเว่น ใส่ถั่วแระกันเผ็ด มีฮอดมัน เทก่อน ถั่วแระ ถั่วแระญี่ปุ่น ถุงนึงได้เท่านี้พี่น้องเอ้ย เนี่ย ถุงนึงเขาจะไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะเลย ถุงนึงจะเอาหลัง <laughs> ถุงนึงจะเอาอย่างมากมายดิ เออ ส่ำนี่ก็พอกินแล้วพี่น้อง มันมีมันด้วยนะ ขี้คร้านเอามันจกออก คันกินบ่เบิดมันจะเสียแม่พี่น้อง ข่อยก็เลยไปจก โอ้ย กะหล่ำปีบ่ต้องกินดอกอันเนี้ย มันจะเสียเลยพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า จวดจวดจวด กับถั่วแระญี่ปุ่น จวดจวดจวด ถั่วแระญี่ปุ่นด้วย มาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย กับข้าว ที่กินอีหยัง กินอีหยังวะดิ มันก็มีสองโคก อันนี้ตำไทย อันนี้ตำปูปลาร้า ข่อยหักใส่ถาดเดียวกัน ข่อยขี้คร้านหา มันบ่มีหม่อง หมู่เจ้าจะบ่เห็นข่อยกิน มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย